สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะสำหรับครั้งที่แล้วนะคะเพิร์ทได้นำเสนอในส่วนของ Conditional Order ที่เป็น Buy Stop และ Sell Stop ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของ Trailing Stop นะคะ เห็นเพื่อนๆเนี่ย ส่งคอมเมนต์กันมาว่าอยากให้สอนฟังก์ชันนี้มากๆเลยนะคะ รวมถึงที่เพิร์ทเคยลง short ว่า ตั้ง Trailing Stop ผิดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา เล่าให้ฟังค่ะว่ามันผิดพลาดตรงไหนแล้วเพื่อนๆควรระวังตรงไหนบ้างนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะเป็น อุปกรณ์ใน iPad แทนแล้วกันเนาะเพื่อเห็นส่วนใหญ่ที่คนเขาทำคลิปสอนก็จะเป็นในคอมเยอะแล้วนะคะ ก็เลยอยากนำเสนอที่มันเป็นทางเลือกบ้างเผื่อแบบใครถนัดเทรดใน iPad ใครถนัดเทรดในโทรศัพท์มือถือนะคะ อย่างตอนที่แล้วก็จะเป็นในส่วนของ iPhone เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเลือกเป็น iPad นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการส่งคำสั่ง trailing stop นะคะ เรามาทำความรู้จักคำสั่ง trailing stop กันก่อนนะคะ ว่าใช้ทำอะไรเนาะในการใช้ trailing stop นะคะ เรามักจะใช้ในการ run trend หุ้นเนาะอย่างสมมติเราซื้อไว้แล้วเราก็ปล่อยให้ราคาวิ่งขึ้นไป จนรู้สึกว่าเขากำลังกลับตัวเป็นขาลงและรู้สึกมันสุดทางและเราค่อยทำการขายนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เราอาจจะต้องมาเช็คกราฟเองเนาะเพื่อดูว่าหุ้นมันไปถึงไหนแล้วหลุดhigher low ที่เราตั้งไว้หรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีเวลาเฝ้าจอเนี่ย เราสามารถไปตั้ง conditional order ในส่วนของ trailing stop ทิ้งเอาไว้ได้นะคะ ซึ่งเหมือนระบบเขาก็จะเฝ้าไว้ให้เราเลยว่าหุ้นมันกำลัง run trend ไปแล้วนะแล้วถ้าเกิดมันราคามันลดลงต่ำกว่านี้เราก็จะทำการขายทันทีสำหรับการเรียกคำสั่ง trailing stop นะคะ ก็เปิด streaming ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นบน iPad ก็จะมีเมนูเยอะกว่า iPhone นิดนึงเนาะตรงข้างล่าง ให้กดคำว่า more ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็น conditional order ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ให้เรา แท็บคลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้น คำสั่งขึ้นมาเนาะ ทีนี้เพื่อจะยกตัวอย่างเป็นหุ้น JMart แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรง condition นะคะ มีให้เลือก 3 อันใช่ไหมอันนี้เราเลือกเป็น trailing stop ในกรณีที่เราต้องการ run trend หุ้นนะคะ ก็คือเรามีของอยู่แล้วเนาะ แล้วเราต้องการรอให้เขาวิ่งขึ้นไปจุดที่สูงสุดเนาะ แล้วก็จะขายทำกำไรเมื่อเขาย่อตัวลงมาถึงจุดที่เรากำหนดนะคะ อ่ะดูชาร์ตตรงนี้ประกอบก็ได้นะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น sell เนาะฝั่งนี้ ถ้าเราต้องการขายทำกำไรนะคะ ดูภาพลูกศรเขาประกอบเนาะ อ่ะลูกศรเขาเป็นหุ้นที่กำลังวิ่งขึ้นขึ้น แล้วก็ ถึงจุดหนึ่งเขาทิ้งตัวลงมานะคะ แล้วก็เห็นปีกกาที่เป็น trigger price ไหมคะ ซึ่ง trigger price ตรงนี้เราจะเป็นคนกำหนดนะคะ ว่าให้เขาย่อตัวลงมาได้กี่บาทหรือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ฟังดีๆนะคะ ไม่ใช่ราคาที่เราต้องการขายนะ แต่เป็นราคาที่เขาย่อตัวลงมา เดี๋ยวเพิร์จะยกตัวอย่างให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้เนาะ ช่อง trigger condition นะคะ เขาจะ auto มาให้อยู่แล้วเนาะอ่ะ last price น้อยกว่าหรือเท่ากับ high ก็คือราคาสูงสุดของหุ้นตัวนั้นนะคะ ลบ trigger price อ่ะก็คือช่วงราคาที่เรากำหนดไว้นั่นแหละ เหมือนตรงปีกกาตรงนี้นะ แล้วก็ให้เรากำหนด trigger price เองนะคะ ในกรณีนี้เราจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นบาทก็ได้ สมมุติว่า ถ้าตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือย่อมา 5%ย่อมาเกิน 5%เราขายนะคะ หรือถ้าเราตั้งเป็นบาทนะคะ สมมุติ ในกรณีนี้ 4 บาท อ่ะ เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นบาท อ่ะ เป็น อ้าว เดี๋ยว ต้องเลือกก่อน โอเค 4 บาท ในกรณีนี้นะคะ ถ้าสมมุติ ราคาหุ้นขึ้นไป let's say 60 บาทนะคะ แล้วเขาย่อลงมา 4 บาท เหลือ 56 บาท หรือต่ำกว่านั้น ระบบก็จะทำการส่งคำสั่งขายให้เรานะคะ ที่ราคา MP MTL เนาะก็คือราคา market price ไปเลยนะคะ ที่นี้เราก็ใส่ volume นะคะ สมมุติเราใส่1,000ก่อน validity ก็แล้วแต่เรานะคะ ตั้งได้สูงสุด 120 วันเนาะเปิดตั้งไว้อ่ะเดือนหนึ่งคร่าวๆ ใส่ PIN ตึ๊บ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  เราก็กด submit นะคะ ทีเนี้ยอ่ะเนี่ยเขาก็จะขึ้น conditional order confirmation ขึ้นมา แล้วก็ตรวจคำสั่งว่าเออใช่สิ่งที่เราต้องการไหมนะคะ เราก็กด confirm นะคะ ทีนี้เราลองดูกราฟของ JMart ประกอบนะคะ ขอย้อนไปในอดีตสักนิดนึงเนาะ สมมุติว่าเราตั้งไว้ตั้งนานแล้วใน trigger price ที่ 4 บาท ก็คือถ้าราคาของ JMart เขาย่อมาเกิน 4 บาท ระบบจะส่งคำสั่งขายให้เรานะคะ เพราะถือว่าย่อเยอะเกินไปเยอะเกินกว่าที่เราต้องการนะคะ ที่เราบอกระบบไว้ สมมติว่าเราทำการเข้าซื้อแถวๆนี้ที่ 37 บาท นะคะ เราก็ปล่อยเขา run trend ขึ้นไปใช่ไหมคะพอมาถึงจุดนี้เนาะคือระบบจะทำการนับ high ใหม่ทุกครั้งที่หุ้นเขาทำ high ขึ้นไป เขาก็จะขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะราคาสูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างตรงนี้ ถ้าดูตรงนี้อ่ะ high ใหม่ high ของเขาตอนนี้คือ 40.25 นะคะ ก็คือถ้าเกิดราคาหุ้นเขา ย่อ ไม่เกิน 4 บาท ก็คือย่อไม่เกิน 36.25 ระบบก็จะยัง run trend ให้เราต่อไปนะคะอ่ะดูตรงนี้ เราก็ยังได้ run ต่อเนาะอย่างตรงนี้มีแท่งแดงที่เขาย่อลงมาใช่ไหมคะ จาก เห็นนะ40.25 ย่อลงมาเท่าไหร่ ย่อลงมา 39 อ่ะ ก็ยังแค่ บาทกว่าๆเพราะฉะนั้นระบบก็ยังไม่ขายให้เรานะคะ เพราะว่ายังย่อไม่เกิน 4 บาทเนาะ นี่ดูต่อไปค่ะ เขาก็จะ run trend ต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้มาทำ high ใหม่อีกแล้ว 43.75 นะคะ อ่ะ ก็ยังอยู่เนาะ อ่ะ แท่งแดงตรงนี้ล่ะ แท่งแดงตรงนี้ทำ high ที่ 44 นะ สังเกตว่าเขาจะยก high ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิย่อมาเท่าไหร่ low ของวันนั้นอยู่ที่ 42.5 นะคะ ย่อมาบาท 50อ่ะยังไม่เกิน 4 บาทใช่ไหมคะ เราก็ยังมีสถานะอยู่เนาะเขายังไม่ขายให้เรานะคะ อ่ะมาดูแท่งนี้ล่ะ แท่งนี้ 44.25 นะคะ low ที่ 42 อ่ะเรายังอยู่เนาะ แต่ดูแท่งต่อมานะคะ แท่งนี้ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย high ล่าสุด 44.25 ใช่ไหม แต่แท่งเนี้ยหลุดลงมาถึงเท่าไหร่อ่ะ ต่ำสุดของวันนี้ 37.5 โอ้ยเกือบถึงทุนเราแล้วเนาะ อ่ะในกรณีเนี้ย ก็คือเขาจะทำการขายให้เราแล้ว เพราะว่าเนี่ยย่อลงมา จาก 44.25 มาถึง 37.5 แต่ว่าเขาไม่ได้ขายให้เราที่ 37.5 นะคะ เพราะเราตั้ง trigger condition ไว้ที่ 4 บาทเนาะ หมายความว่าเนี่ยถ้าย่อลงมา ตั้งแต่ 40 44.25 ลบ 4 บาท ก็คือ 40.25 ที่ราคา 40.25 ระบบจะส่งคำสั่งขายจำนวน 1,000 หุ้นให้เราแล้วนะคะ หมายความว่าเราก็จะได้กำไรช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่ 37 บาทเนาะถึง 40.25 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราตั้ง trailing stop อะก็คืออย่าตั้งใกล้มากเนาะอาจจะต้องดูนิสัยของหุ้นประกอบด้วยถ้าสมมติเขาแบบมีการสวิงตัวระหว่างวันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่เหมาะในการตั้ง trailing stop เนาะเพราะเราอาจจะโดนกิน stop loss ไปบ่อยๆนะคะ หรือเราอาจจะต้องตั้งให้เขามีระยะในการ วิ่งสักนิดนึงนะคะอาจจะไม่ใช่ตั้งแค่แบบช่องสองช่อง ไม่งั้นแทนที่เราจะได้ปล่อย run trend นะคะ เราก็อาจจะได้ทำกำไรในแค่แบบไม่กี่ช่องแทนนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดู short เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เพิร์แชร์ให้ฟังเนาะเกี่ยวกับการตั้ง trailing stop ผิดนะคะ นี่เป็นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแชร์ให้ดูเลย อ่ะ เป็น หุ้นอันนี้เนาะดูตรงนี้นะคะ คือเวลาเราตั้ง conditional order อะไรไว้ มันจะมีรายละเอียดโชว์ขึ้นมาตลอดนะคะ ถ้าเห็นอันไหนไม่ถูกต้องให้รีบ cancel ออกนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้เนาะ เพราะว่ามันก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ไป cancel แล้วก็ยังไม่ถึงจุดที่ระบบไป activate มันจะคงอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดอายุ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกัน นี่เห็น condition ไหมคะ ตั้ง sell เนาะ แล้วก็ส่วนที่พลาดเป็นตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ trigger price เพิร์ตั้งไว้ที่ 4.20 เนาะ last trailing point 4.22 ก็คือราคาหุ้นเนี่ยเขาขึ้นไปทำ high อยู่ที่ 4.22 เนาะ แต่ trigger point เพิร์ตั้ง 4.20 หมายความว่าหุ้นตัวนี้ลงถึง floor เพิร์ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ <laughs> แล้ววันนั้นอะพอเขาขึ้นไปทำ high 4.22 อะเพิร์ก็นั่งมอง เอาทำไมระบบไม่ขายให้ ฉันตั้งขายที่ 4.20 ฉันทำอะไรผิดตรงไหน อันนี้เราก็เลยกลับมา recheck ตัวเองไง อ๋อ เราก็เจอจุดที่พลาดเนาะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรก ๆ ที่เพิร์ตั้ง trailing stop เหมือนกันนะคะ ก็ ถือเป็นจุดผิดพลาดที่อยากให้เพื่อนๆระวังนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ไม่ใช่ราคาที่เราจะขายนะคะ ราคาว่าเขาย่อลงมากี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่บาทค่ะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ เมื่อได้ดูคลิปนี้จบนะคะ ก็จะสามารถใช้งาน trailing stop ไป run trend หุ้นของตัวเองได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะเนาะอันนี้พีชีพเลยนะ ยอม <laughs> ให้เห็นว่าแบบ เออเปิดอย่าทำผิดแบบฉันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ เพิร์ยังค้างอยู่อีกหนึ่งออเดอร์สำหรับ conditional order นั่นคือ bracket order นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Money Hero นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ จากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ มีอะไรอยากให้เสริมอยากให้เพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสอนใช้อะไรก็สามารถคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เพิร์ดคอยอ่านแล้วก็คอยตอบเพื่อนๆอยู่เสมอค่ะ วันนี้เพิร์ดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ